Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ ผมธเนศ Modify Ink นะครับ พบกันอีกแล้วครับ กับคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของ Modify Ink นะครับ วันนี้เรากลับมาที่ตัวหัวใจการทำงานของปรินเตอร์รุ่น V7 Series ของเรานะครับ V7 เรามีอยู่ด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ รุ่นทุกรุ่นจะมีตัวนี้นะครับที่เป็นหัวใจการทำงานของเรา เราทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อมาลงลึกรายละเอียดเรื่องหลักการทำงานของหมึกขาวนะครับ แล้วก็การทำงานของ V6 กับ V7 ในเรื่องการเวียนหมึกต่างกันตรงไหนนะครับ เราเป็นผู้นำในเรื่องการทำให้หมึกขาวใช้งานง่ายที่สุด แล้วก็หาอุปกรณ์มีลักษณะการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ของ Modify Ink นะครับ โอเคครับ มาได้เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวทำงานของ V7 นะครับ V7 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีตัวมอเตอร์เวียน มี switching มีมอเตอร์ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ มีตัวตลับที่เรา modify มาแล้วนะครับ เมื่อเราเปิด volume นะครับ มันก็จะดูดหมึกจากตัวแท้งขาวมานะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะดูดหมึกมา เข้าที่ตัวตลับของ V7 นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีตัว Y นะครับ ก็คือจะแยกกัน ปัญหาที่เราเจอของ V6 อย่างที่คลิปที่แล้วที่เราแจ้งไปนะครับว่า ตัวถ้าเราทำแบบเดิมอะ ตัว ตลับที่2นะครับ มันจะมีเกิดเป็น คราบหมึกหรือว่าหมึกเกาะในสาย หรือแม้แต่ตัวในตลับก็จะมี เพราะว่าแรงดันมันจะมาที่ตัวตลับตัวแรก ตัวที่2จะน้อย ปัญหานี้จะเกิดกับลูกค้าที่ใช้น้อยสำหรับรุ่นก่อนๆหมึกก็จะเกาะเวลาส่งซ่อมทางช่าง Modify Ink ก็จะแจ้งว่า ต้องเอามาล้างระบบ ช่างก็จะทำการเปลี่ยนตัวตลับฝาเปลี่ยนสาย หรือถ้าลูกค้าซ่อมเองที่ต่างจังหวัดไม่สะดวกส่งเครื่องมา ช่างก็จะทำคลิปวิดีโอไปให้ดูในการถอดชุดนี้มาล้างสายนะครับ ปัญหาเหล่านั้นเราได้นำมาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ปรับปรุงเป็นตัว V7 V7 จะเป็นการทำงาน one by one ก็คือเข้าใครออกมัน เข้าซ้ายออกซ้ายเข้าขวาออกขวา เพราะฉะนั้นแรงดันที่ไปกระทำกับตัวหมึกที่อยู่ในตัวตลับลงมาที่สาย จะเป็นแรงดันที่เท่ากันและสม่ำเสมอนะครับ แรงดันที่เราใช้สำหรับ V6 เราใช้แค่ประมาณ 5 นะครับ V7 ก็เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณ 5 แต่ว่าความโฟของน้ำหมึก V7 จะมากกว่า V6 เพราะว่าตัวตลับไม่เกิดแรงต้านเหมือน V6 นะครับ อันนี้เราปรับไปที่ 6 นะครับ สังเกตว่าไหลเป็นน้ำนะครับ จริงๆเราไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมค่อยๆดาวลงมานะครับ อันนี้มาที่ 3 กว่าก็ยังไหลได้ขนาดนี้นะครับ นอกจากปัญหาที่ผมแจ้งไปว่าเกิดการ เกาะที่สายแล้วนะครับ การทำงาน ที่ฟิล์มก็จะเจอปัญหา เพราะว่าแรงดันไปที่ตัวตลับเพื่อจะ flow กลับมาตามที่เราออกแบบไว้ แต่ว่า ระบบไม่สามารถทำได้แบบนั้นก็เกิด ดันไปที่ตัวและไปหยดที่ตัวชิ้นงานที่ฟิล์มนะครับ เพราะฉะนั้นเรา หาปัญหาทั้งหมดจากที่เราใช้เอง แล้วจากที่เราทดสอบเองนะครับว่าวิธีนี้ ดีที่สุดของการทำงานของ DFT รุ่น L1800 หรือว่า 805 แล้วครับ อันนี้คือเสถียรที่สุดแล้ว แล้วการเจาะตลับก็จะมีสูตรของ Modify ink แต่ว่าเราไม่ได้เปิดเผยนะฮะเราก็เอาฟอยล์แปะไว้ เรา ลด ข้อข้างในออกทำให้ตรงที่สุด ลดข้องอ ลดท่อนำน้ำหมึกภายในตัวตลับที่เล็กออกให้หมด เหลือที่เป็นช่องเฉพาะนะครับ ก็จะเป็นสูตรของ Modify ink โดยเฉพาะเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้คือ V7 นะครับ เราต้องการให้หมึกขาวโฟที่สุด จะสังเกตว่าไม่มีข้อต่อที่ตัวตลับเลยนะครับ ออกมาก็มีเป็นแบบนี้เข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับ มาที่ตัว V6 นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาที่ V6 ให้ดู ผมปิดก่อนนะครับ แล้วก็ ดึงหมึกขาวขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดเพื่อจะไล่ ให้ลมมันเข้าแทนนะครับ โอเค ก็เริ่มมีอากาศเข้า ผมปิดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนราว มาที่ การทำงานแบบ รุ่นเก่านะฮะรุ่น V6 ต่อเข้าตัวตลับข้างซ้ายนะครับ เพื่อให้ดันไปด้านขวานะครับ อันนี้คือเป็นรุ่น V6 แล้วก็ผมกลับไป เสียบหมึกดูดเข้าไปที่ตัวหมึกขาวนะครับ แล้วก็เร่ง volume นะครับ หมึกก็จะดูดเข้ามาในตัว ฟิลเตอร์ไล่อากาศเข้ามาที่สายนะครับ อันนี้คือรุ่น V6 นะครับ อันนี้ผมเปิดไปที่ 9 แล้วนะครับ ก็แรงนะฮะ ผมจะลองมาที่ 6 แบบเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้คือ 6 นะครับ เรามาที่ 3.9 นี่ 3.9 นะครับ สังเกตว่าการไหลของหมึกขาวนะครับ บางช่วงก็จะสะดุด บางช่วงก็จะไหล เห็นไหมฮะ แต่เมื่อสักครู่ทั้งสองสายจะไหลแบบไม่สะดุดนะครับ นี่ผมไม่ได้นั่นนะฮะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าแรงดันจะสะสมอยู่ในตัวตลับซ้ายมากกว่าตลับขวานะครับ บางช่วงก็จะไหลแรงบางช่วงก็จะไหลไม่แรงนะครับ ยิ่งถ้าเกิดลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งาน จะเกิดหมึกขาวเกาะภายในยิ่งจะทำให้การไหลไม่สะดวก แล้วก็จะดันหัวพิมพ์มากขึ้นนะครับ คือหมึก DFT ปัจจุบันยังเป็นหมึกที่ต้องใช้ระบบเวียนหมึกขาวนะครับจำเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ฟิลเตอร์ อันนี้คือจำเป็นจริงๆเลยครับ ต้องมีฟิลเตอร์แล้วก็มีเวียนหมึกขาว โรงงานที่ผลิตหมึกขาว ยังไม่สามารถที่จะผลิตขาวโดยที่ไม่มีระบบเวียน ผมต้องใช้คำพูดแบบนี้ ยกเว้นลูกค้าใช้ syringe ดูดขึ้นมาอย่างนั้นโอเคต้องทำแต่ถ้าเกิดจะเอาหมึกขาวใส่ เราใช้ตลอดโดยที่ไม่ดึงตลับขึ้นมาทำไม่มีนะครับ ยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราออกแบบมาสำหรับลูกค้าที่ใช้งานน้อยและใช้งานมากทำได้ทั้งสองแบบลดปัญหาได้มากที่สุดนะครับ เราออกแบบมาเพื่อให้แก้ปัญหาได้ง่ายที่สุดเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคลิปเจาะลึกหัวใจของปรินเตอร์ DFT DTF รุ่น V7 ของเรานะครับ ที่จะมีชุดนี้ไปอยู่ข้างในเครื่องทุกตัวนะครับ เข้ามาชมได้นะครับชาร์ตนี้อยู่ที่โชว์รูมวัชรพลนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ที่ Facebook Instagram เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ